สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ Tower ตึกถล่มนะคะนะตึกถล่มขึ้นมานะคะ เป็น center หรือเรียกว่าถ้ามี Tower มาเยือนนะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะ เราต้อง เรียกว่าต้องระวังนะคะนะโดยเฉพาะคนที่ การเดินทางนะคะนะต้องระวังนะคะ รวมทั้งมีโอกาสที่จะเสียเงินด้วยนะคะนะในช่วงนี้เขาเรียกว่าซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ โน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ เรียกว่ามีโอกาสใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะเครียดบางสิ่งบางอย่างนะคะ เครียดแล้วก็กินนะคะ กินแล้วก็หายเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ เข้ามาให้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ใครที่เครียดๆเรื่องงานอยู่นะคะ บางคนกำลังกังวลเรื่องการงานนะคะ นะว่างานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะการสอบการแข่งขันการสมัครนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ประเภท คนในครอบครัวนะคะกงสีพวกนี้นะคะ ร้านอาหารตามสั่งร้านโชห่วยนะคะนะก็ยังเกมตลาดได้นะคะก็เรียกว่ายัง มีความมั่นคงดีนะคะ ดึกดื่นมืดค่ำแปดถ้วยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะนะในช่วงนี้นะคะแปดถ้วย Tower นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ วิงเวียนศีรษะความดันนะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะนะใครที่อยู่บนท้องถนนนะคะ ถ้ามีอาการง่วงเหงาเหานอนนะคะ ก็ต้องจอดรถนะคะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะคะแปดถ้วย Tower เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะอุบัติเหตุนะคะนะเล็กใหญ่เราต้องระวังนะคะนะซ่อมรถนะคะนะมีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ สิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ แต่สำหรับบางคู่นะคะ บางคนนะคะ อยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละจังหวัด หรืออยู่บ้านเดียวกันก็ทำงานเข้ากะสวนทางกันนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสด คนโสดในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่ ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะนะต้องเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ บางคนเจอกันในสายงานนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย หรือก็เรียกว่า เป็นคนที่เคยผ่านชีวิตคู่หรือว่าอกหักรักคุดมาก่อนนะคะ ได้ด้วยนะคะ การเงินนะคะ ต้องรัดเข็มขัดนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ ซ่อมแซมโน่นพังนี่พังนะคะ โน่นเสียนี่เสียนะคะ ปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหก หนึ่ง สี่ แปดนะคะ หก หนึ่ง สี่ แปดนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ การเงินนะคะ จะได้รับข่าวดี อัศวินเหรียญสองดาบนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะนะเกี่ยวข้องกับสัญญาบางสิ่งบางอย่าง บางคนซื้อรถใหม่นะคะนะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะ หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ การเซ็นเอกสารนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ดูดูให้รอบคอบนะคะ นะหรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับการงานได้ด้วยนะคะนะการงานนะคะ สัญญาเก่านะคะกำลังจะหมดลงนะคะ จะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญาเขาเรียกว่าความว้าวุ่นความสับสนนะคะคิด กลับไปกลับมานะคะ จะเอายังไงดีนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ห้าดาบนะคะห้าดาบในช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรในวันนี้เขาเรียกว่าต้องไม่ใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ นะระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ มักจะโดน การงานนะคะ ในวันนี้มักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะทำให้กิจการงานในวันนี้มันอาจจะไม่ได้ ดังใจหรือเรียกว่าล่าช้านะคะ ได้ด้วยนะคะ ยังไงต้องใจเย็นๆนะคะนะห้าดาบสองดาบความว้าวุ่นความใจร้อนความ หงุนงันนะคะ พันเล่นนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เราก็ขอให้เราใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะไปได้นะคะ นะ The Empress นะคะ ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ จะมีผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งดวง โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะคุณผู้ชายในช่วงนี้ก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาคุณสามีนะคะขอโทษคุณภรรยาคุณแม่นะคะ ลูกสาวก็ได้นะคะ นะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะ ก็เขาเรียกว่าจะให้ความช่วยเหลือนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ กระดูกด้วยนะคะ ปวดเข่าพวกนี้นะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ สอง ห้า สาม นะคะ ศูนย์ สอง ห้า สาม นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร โอ้โอ้ยขอโทษนะคะ ไพ่หล่น คนวันอังคารนะคะ เป็นอย่างไร คนวันอังคารห้าเหรียญนะคะ สองดาบ คนวันอังคารในช่วงนี้ด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสใช้จ่ายเงินก็เป็นก้อนนะคะ ที่รออยู่นะคะนะหรือว่าเขาเรียกว่ารายจ่ายที่มารออยู่หน้าประตูนะคะ ใบบินใบเสร็จค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ สองดาบนะคะ ความว้าวุ่นความสับสนนะคะนะเขาเรียกว่าอาจจะต้องเข้ามาในความคิดของเรานะคะนะรวมทั้งนะคะ เกี่ยวข้องกับใครหลายๆคนนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หนังสือสัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะหมดลงนะคะนะเกี่ยวข้องกับการต่อสัญญานะคะ จะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญานะคะเขาเรียกว่าความคิดยังสับสนนะคะ ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะนะอยู่ที่การตัดสินใจนะคะแปดถ้วยนะคะ ดึกดื่นมืดค่ำในช่วงนี้นะคะ ตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะนะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับความดันนะคะ ไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะ มึนๆงงๆพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆ มีดวงเดินทางนะคะ ใครหลายๆคนมีดวงอ่าเขาเรียกว่าการเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะนะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ระวังอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะก็ต้องพักผ่อนนะคะ ต้องอ่ามีอาการมึนๆงงๆก็จอดรถพักผ่อนนะคะ หลับให้เต็มที่นะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะนะความคิดที่จินตนาการนะคะ สับสนว้าวุ่นนะคะ จินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็เรียกว่ามีเข้ามามากมายว่างเป็นไม่ได้นะคะ ว่างก็จะคิดคิดคิดนะคะนะได้ด้วยหรือบางคนในช่วงนี้นะคะ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะนะก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือว่าโทรศัพท์ต้องสูญหายตกแตกตกหล่นนะคะ ต้องซ่อมแซมนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ บางคู่นะคะมีโอกาสต้องเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะ นะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะอยู่คนละที่หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานสวนทางกันก็ได้นะคะเข้ากะไม่ตรงกันนะคะก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะหรือเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะก็ได้ด้วยหรือว่าประเภทว่า อาจจะมีใครเข้ามาคุยก็อาจจะคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะไม่ยังไม่จริงจังหรือว่าไม่จริง ยังไม่จริงใจกับใครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขห้า สอง แปด เจ็ดนะคะห้า สอง แปด เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธราชินีดาบนะคะ คน เก่งคนแกร่งนะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงที่ถึกอึดนะคะและก็อดทนนะคะนะความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะ ทำได้ดีนะคะคนวันพุธนะคะเขาเรียกว่ารู้หน้าที่นะคะรู้ เกี่ยวข้องกับ ภาระที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะคะนะสามารถทำได้ด้วยลำแข้งลำขานะคะห้าดาบนะคะอึดอัดใจนะคะ นะเกี่ยวกับด้านของการงานโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ มักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานหรือทำให้กิจการงานในวันนี้ล่าช้าหรือนะคะต้องระวังคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะนะโดยเฉพาะหัวหน้างานนะคะอาจจะเราอาจจะโดนเพ่งเล็งนะคะจาก ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะก็ได้ด้วยนะคะสามถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะใครบางคนอาจจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานสังสรรค์นะคะ งานเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้ด้วยนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะต้องเขาเรียกว่า ต้องอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะใครที่ว่างงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะก็บอกว่าต้องใช้มีต้องใช้ความกระตือรือร้นนะคะถึงจะได้ดีนะคะอย่าอยู่อย่าอยู่เฉยๆนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่านะคะปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข ศูนย์ห้าสามเจ็ด นะคะ ศูนย์ห้าสามเจ็ด นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ เจ็ดเหรียญ อัศวินดาบ The Chariot สี่ เหรียญ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะเขาเรียกว่าทำบัญชีแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะคำนวณการเงินนะคะละเอียด รอบคอบนะคะ นะจะใช้จะจ่ายอะไรเขาเรียกว่าการคำนวณนะคะ ละเอียดนะคะรู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนอยากเก็บอยากออมนะคะอยากได้รถใหม่นะคะอยากซื้อรถใหม่มีโอกาสเปลี่ยนรถใหม่นะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะนะบางคนนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภททหารตำรวจนะคะหรือประเภท หน่วยงานราชการนะคะจะได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแบบกระทันหันนะคะ นะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะต้องเกิดขึ้นหรือเรียกว่าจะมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะในช่วงนี้จะมีคนเดินทางมาหาเรานะคะการใช้รถใช้ถนนนะคะขับรถค่อนข้างจะ เร็วนะคะต้องขับรถช้าๆนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะโชคลาภยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยบ่งบอกถึงความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะเฮฮาปาร์ตี้นะคะกินทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคนที่เรารักนะคะกับคนในครอบครัวนะคะได้ด้วยนะคะ สามเหรียญนะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจานะคะอะไรกับใครจะได้รับข่าวดีนะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะยังกลับมาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะการเงินไม่ขาดนะคะคนวันศุกร์นะคะ นะคำพูดเขาเรียกว่าพูดอะไรนะคะลูกค้าก็จะชอบนะคะเวลาเราพูดออกไปนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านบริการนะคะนะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะเกี่ยวกับ ที่ดินนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้ดีนะคะ นะรวมทั้งใครมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะกงล้อสมบัตินะคะจะเป็นไปตามกงล้อนะคะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงหรือมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะได้ด้วยนะคะ แปดดาบนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับปวดตามตัวนะคะปวดกระดูกนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะรวมทั้งสายตาด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารรวมทั้งนะคะคนวันศุกร์อาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะก็มีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะหรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์สามศูนย์ แปดนะคะศูนย์สามศูนย์แปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ The Magician นะคะสติปัญญานะคะไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์ใครหลายๆคนกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่นะคะนะอยากจะทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานนะคะอยากต่อยอดธุรกิจหรือว่าทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ นะเขาเรียกว่างานอย่างเดียวนะคะคนวันเสาร์ นะคะเอาไม่อยู่เพราะว่าเรามีความคิดที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะฉลาดนะคะสติปัญญาไหวพริบดีมากนะคะโดยเฉพาะงานออนไลน์นะยิ่งดีเลยนะคะ คิงเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่เรียกว่าจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะก็เรียกว่าจะได้ดีนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงนี้นะคะรับทรัพย์รับโชคนะคะ ราชินีไม่ราชินีดาบนะคะการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ โหยดวงดีนะคะคนเสาร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะการลงทุนนะคะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจกว้างใจถึงกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะทำแล้วก็จะได้ดีมีโอกาสซื้อรถใหม่ นะคะปรับเปลี่ยนรถใหม่หรือว่าใครที่อยากจะนำรถ รีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในขณะเดินทางนะคะจะมีโชคเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ